มาครับพี่น้องครับ ต้มมาม่ารอบดึก มาม่าที่จะแซ่บที่สุดในโลก มากินรอบดึก นอนบ่หลับครับ หิว มาเจอมาม่ารอบดึกนำกัน ใส่ไข่พร้อมแซ่บแซ่บ ท่าให้เส้นมันเปื่อยก่อน พาเฮ็ดมาม่าที่แซ่บที่สุดในโลกสู่กิน มาม่าต้มยำกุ้ง เส้นมันเปื่อยมันแยกจากกัน กินแซ่บแซ่บอยู่ในห้อง ท้องบ่ตึงหนังตามันบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย อืม พอเส้นมันอันนี้แล้วก็ ปิดไฟไว้ก่อน ปั๊บ เอาไข่ลงครับพี่น้องบัดนี้ เอาไข่ลงไป หนึ่งฟอง ใส่ฟองเดียวก็พอแล้ว เปิดไฟ ปกไว้ ปกไข่ไว้ ทิ้งไว้จักสองสามนาที แซ่บแซ่บ เฮ็ดไข่แบบ แบบยางบัก ยางบักตอย โอ้ บ่แม่นยางบักตูม คันยางบักตอยก็อยู่ถนนเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บกับช่างมดเด้อ พู้นน่ะหม้อฟดบุบบับบุบบับพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เบ้อ ตาแซ่บหลาย มาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งช่างมดกินบัดนี้สิแซ่บส่ำใด ปิดไฟไว้ มา มาโซ้ยกับช่างมดบัดนี้ ใส่เครื่องปรุงครับ ปิดไฟแล้ว รอบดึก มาพี่น้องรอบดึก
เลิกแล้ว
ท้องบ่ตึง หนังตามันบ่หย่อน นอนบ่หลับ ข้าวแลงก็กินแล้วล่ะว่างั้นน่ะ แต่มันบ่สะใจอยากซดแนวร้อนร้อนก่อนนอน มา นอนแล้วเดะนี่ แต่ว่ามา อั่น ลุกขึ้นมาต้มอยู่ในห้องคือเก่า ความอยากบ่ปรานีไผ พี่น้องเอ้ย มาแซ่บแซ่บกับช่างมด โอ้ พู้นน่ะไข่ โอ้ เบิ่งไข่พี่น้องไข่พู้นน่ะ โอ้ จังปานหยังเอาใส่แม่งคาหม้อนี่ล่ะ แต่ แต่เนื้อจุซอยจุ๊เขาเจ้ายังกินคาเขียงเนาะพี่น้องมันแซ่บ ต้มมาม่ากินคาหม้อมันคือสิจังคักปานหยังซั้นเดะ มา ซิมซิม อืมบ่สะใจว่ะผมว่า น้ำตาลลงจักหน่อย เพิ่มความหวาน ใส่บักพริกเข้าไป ให้มันแซ่บๆกันไปเลยคืนนี้ กินหยังบ่แซ่บบ่อิ่มมันนอนบ่หลับตั่ว ใส่ลงไป แซ่บๆนำกัน รอบดึก ท้องบ่ตึงหนังตาบ่หย่อนนอนบ่หลับ บ่คันบ่ได้กินก็คือสิบ่แล้ว โซ้ยครับบาดนี้ อ้อ สุดๆ อย่าบอกใครยังเชียวนะท่านผู้ชม อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะท่านผู้ชม กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป แต่อันนี้แซ่บมาก เส้นเออ ช่างมดบ่มักยองเด้อเอาแบบเป็นเส้นจั่งซี้เลยมันค่อยดูดแซ่บ โอ้คักหลายนอนหลับแล้วบัดนี้ อืม เอา ไข่ขาวไข่ขาวพี่น้องไข่ขาว อืม สดร้อนๆโอ้จังจัง อืม เข้าใจมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะครับ นี่มะสิ่งที่อาหารที่แซ่บที่สุดในกลางเดือน อืม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ห่อละสิบห้าบาทก็อิ่มได้พี่น้องใส่ไข่ เออคักคัก ว่าแท้ช่างมดตั้งแต่กินกับข้าวเหนียวหั้งจังแซ่บหลายข้าวเหนียวร้อนร้อน เออ สปาเกตตีบ่เว้ย สู้มาม่าใส่ไข่ก็บ่ได้ แซ่บ ร้อนร้อน ว่าแท้กินยามดึกๆอยู่ในห้องหั่งจังพี่น้องเอ้ย ดีกินอยู่ในห้องหั่งแซ่บ อ่า จังจัง บอกเลยว่าแซ่บหลาย นอนหลับคักละบาดนี้ อืม เยี่ยม ถ้ามักช่างมดแซ่บนำช่างมดก็กด กดซับตะไคร้กดติดตามให้ช่างมดนำแหน่เด้อครับเด้อ ช่างมดหนองคาย ช่างแอร์เรานี่ล่ะ มีคลิปไหนม่วนๆคลิปไหนแซ่บๆคลิปไหนช่างมดม่วนก็สิมาลงให้เบิ่งเรื่อยๆกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย เออคักคัก โอ้แซ่บหลาย ต่อให้เอาซอยจุ๊มาถิ่มไว้ต่อหน้านี่คิดบ่ช่างมดน่ะ ฟาดถิ่มแต่โดนแล้วมาม่าน่ะ ซอยจุ๊พู้นล่ะเนาะแนวมันแซ่บ เอาม่วนแต่ตอนนี้อันนี้แซ่บที่สุดพี่น้อง ฝากกดติดตามให้นะครับผมครับ เออครับครับแซ่บ จนแข้งหม้อพี่น้องเอ้ย เบิดคัก เออ บ่อิ่มบาดนี้มันสิไปอิ่มบานใด เออเบิดเบิดเกลี้ยงคักพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ลองเบิ่งดึกๆเด้อ อ่า อิ่มคักบาด อิ่มแล้วก็ อาบน้ำนอนตั่วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ขอบคุณครับ